สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาส่องไข่นกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาของเราอีกแล้วนะครับ เพราะว่าจากที่ดูวันก่อนเห็นน้องเริ่มไข่แล้วนะครับ ตอนนี้น้องไข่ได้ประมาณ สี่ฟองนะครับ แล้วก็จะทำการตรวจเชื้อดูนะครับว่ามีเชื้อเดินหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวแม่ก็ตัวเมียก็ดุเหมือนเดิมนะครับ อ่า ไม่ใช่ได้ห้าฟองนะครับ พูดผิดแล้วก็จากการเช็คเชื้อดูนะครับ ก็มีเชื้อสี่ฟองนะครับ ไม่มีเชื้อหนึ่งฟองเนาะ นี่ตัว ตัวแม่ก็ดุเช่นเคยนะครับ จากที่เป็นลูกป้อนแสนรู้ แต่ว่าพอมีลูกแล้วก็ห่วงลูกมากๆเลยนะครับ อันนี้คือตัวพ่อเหมือนเดิมนะครับ คู่เดิมเลย เพราะว่ามีอยู่คู่เดียวเนาะ สีสวยมากเลยนะครับ ตัวพ่อ สีเขียวเข้มๆ เขียว เขียวเหมือนแบบเขียวมัทฉะ
เข้าไปเข้าไป
แล้วก็ตัดด้วยสีส้มนะครับ ส่วนตัวแม่ก็ สีเขียวอ่อนๆนะครับ เหมือนเขียวมะนาว แล้วก็ตัดด้วยสีแดงอ่อนๆ ฟีลประมาณสีชมพูนะครับ นี่ดุมากๆเลยนะครับ กัดนี่คือเจ็บมาก เพราะว่าเคยโดนน้องกัดแล้ว นี่ครับ เขาก็จะห่วงรังของเขาเนาะ พอเราจะมาส่องอะไรเนี่ย เขา เขาจะคอยตามมามองมาอะไรตลอดเวลาเลย นี่นะครับ จ้องเขม็งเลยนะครับ เขาห่วง เขาห่วงลูกมากเลย แต่ว่าคู่นี้เขาช่วยกันเลี้ยงลูกดีมากเลยนะครับ ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเนาะ เขาจะ เขาจะช่วยกันเข้าไปกกไข่ ดูแลลูกด้วยกันเลยครับ อืม แล้วก็จะค่อยๆโผล่หัวออกมาทีละตัว ถือว่าถึงแม้เป็นพ่อแม่ใหม่นะครับ แต่ก็ถือว่าน้องเลี้ยงลูกก็คือเก่งมากๆเลยนะครับ ทั้งฟักไข่ช่วยกัน แล้วก็ป้อนอาหารลูกช่วยกันนะครับ ถือว่าโอเคมากสำหรับพ่อแม่นกมือใหม่เนาะ นี่นะครับ ตัว ตัวผู้ อืม โผล่หน้าออกมานิดหน่อย แล้วก็มาดูไข่อีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะพยายามดูเรื่อยๆนะครับ เช็คเรื่อยๆ ว่าน้องฟักหรือยังถึงไหนแล้ว นี่นะครับ ฟักมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ดุเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีวันที่ ไม่ดุนะครับ นี่ แล้วเราก็ส่องนิดนึงตรวจเช็ค สุขภาพของ ลูกนกนะครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ส่วนตัวพ่อก็ ห่วงเหมือนเดิมนะครับ พยายามร้องไล่เราเนาะ เวลาเราเปิดดูนี่นะครับ เราก็เปิดเช็คอีก เราก็เริ่มฟักออกมาเยอะขึ้นแล้วนะครับ มีเชื้อสี่ฟองนะครับ ฟักออกมาตอนนี้ฟักได้ประมาณสามตัวแล้ว นะซึ่งคุณแม่ก็ห่วงเหมือนเดิม
ฟักละสอง
จะคอยแร้งกัดตลอดเลยนะครับเราก็ต้องระวัง
ห้าหน่วยมีเชื้อสี่
หาที่มากั้นเนาะ
มีเชื้อ
แล้วก็อีกวันถัดมานะครับ ตอนนี้ ฟักออกมา ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่เลย แต่ว่า ฟักออกมาสี่ตัวนะครับ แต่ว่ามีตัวหนึ่งนะครับ ที่ ตายไปไม่รู้ว่าตายจากสาเหตุอะไรนะครับ เรามาเปิดรังดู เราก็เห็นน้องตายเลยนะครับ เราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ อืม น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ แล้ววันถัดมานะครับ ก็เปิดเช็ครังอีก ต้องหาอะไรมากั้นนะครับ เพราะว่า กลัว แม่น้องนะครับกัด นี่นะครับ เหลือสามฟอง เอ้ย เหลือสามตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟองที่ไม่มีเชื้อนะครับ สังเกตดูได้ที่เหนียงลูกนกเลยนะครับ พ่อแม่ เลี้ยงเก่งมากนะครับ เหนียงเต็มทุกตัวเลย จะมีเป็นตาดำสองตัวนะครับ ซึ่งตาดำยังไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นสีเหมือนพ่อเหมือนแม่เนาะ แต่ว่าก็จะมีตาแดงด้วยอีกหนึ่งตัว น่าจะเป็นสีเอ่อ เหลืองตาแดง ไม่รู้ว่าในนกเลิฟเบิร์ดเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่เหลืองแดงตาแดงนะครับ เหมือน เหมือนลูกคอกแรกของเขา น่าจะประมาณนั้นนะครับ คุณแม่ก็ดุเหมือนเดิมเลย ส่วนคุณพ่อนะครับ ก็ห่วงลูกเหมือนกัน เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ ชอบมาก นี่นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ วันถัดมาเนาะ เราจะให้ดูลูกนก ตอนนี้น้องก็เริ่มทยอยลืมตากันแล้วนะครับ มันสังเกตได้ว่าจะลืมตาขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ว่ายังลืมไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ยังลืมขึ้นมานิดนึง นี่แล้วก็เหนียงนะครับ เต็มทุกตัวเลย พ่อแม่เลี้ยงดีมากๆ แต่ว่าช่วงนี้แถวบ้านอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ จะมีลมมี เหมือนจะมีฝนนิดหน่อยนะครับ ทำให้อากาศแปรปรวน นกของหลายๆคนที่เลี้ยงก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ผลผลิตกันเลยนะครับ เพราะว่าอากาศแปรปรวนแล้วทำให้ลูกนก เอ่อ เสียชีวิตนะครับ แต่ของเราก็ยังโชคดีเนาะที่ มีเชื้อเยอะแล้วก็ฟักออกมาทั้งหมดที่มีเชื้อเลยนะครับ นะครับ อีกวันหนึ่ง คุณแม่ก็หวงเหมือนเดิมหวงสุดๆครับ ลูกนกก็โตขึ้นนะครับ โตวันโตคืนเลย น้องน่ารักมากๆ คุณแม่ก็น่ารักนะครับ แต่ว่าคุณแม่ดุไปหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าตอนไหนจะหายดุเนาะ เนี่ยครับ ดูสีหน้าคุณแม่เลย จ้องเราเขม็งเลยนะครับ พร้อมสวบตลอดเวลา นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว พร้อมจู่โจมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ก็อีกวันหนึ่งนะครับ นี่ สังเกตได้จากขนหนามนะครับ เริ่มทะลุขน ทะลุผิวหนังขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งเนาะ นี่ จะเป็นตัวซ้ายมือนะครับ ขนหนามเริ่มทะลุขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตัว ตัวตาสีแดงนะครับ ก็ โตขึ้นแล้ว แล้วก็ตาก็เริ่มลืมขึ้นมาขึ้นเยอะแล้วนะครับ อีกไม่นานคงคิดว่าจะลืมตากันทั้งสามตัวเลยนะครับ นี่นะครับ น่าเสียดายมากเลยนะครับ พอมาเปิดดูอีกวันหนึ่ง น้องเสียชีวิตนะครับ ทุกคนน้องตายแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่มีสาเหตุเลย น่าจะ จากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เขี่ยน้องออกมาดูนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะทยอยอัปเดตให้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ